สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะวันนี้กระชับมิตรทีมชาติ5ทุ่มตรงนะพวกแกนะอินซิเล็กเยอรมันดวลกับยูเครนนั่นเองนะจ๊ะเยอรมันเนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2นะส่วนยูเครนชนะ1เสมอ2แพ้2ฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้งคู่จาก5เกมหลังสุดนะ
Okay. Okay.
ส่วน Head to Head 5นัดเนี่ยนะที่เจอกันเยอรมันชนะ4เสมอ1ไม่เคยแพ้ยูเครนมาก่อนจาก 5 เกมหลังสุดที่ดวลกันโดยตรงเนาะเอาตัวไปเล่นหน่อยเยอรมันวันนี้อันโตนิโอ รูดิเกอร์เลออนกอเรสกาติโมแวร์เนอร์พวกนี้พร้อมทั้งหมดส่วนยูเครนมิโคลามัตเวนโกรุสลานมารินอฟสกี้แล้วก็ทางด้านของอาเตมดอบบิกก็พร้อมลุยเช่นเดียวกันวันนี้เตะที่เวเซอร์สตาดิโอในเยอรมันนั่นเองนะจ๊ะคู่นี้เยอรมันบังคับชนะ2ประตูพวกแกถึงจะโอเคได้1ประตู
Okay.
ไม่โอเคหูอื้อข้างหนึ่งตัวชาแถบหนึ่งซึ่งจะดำดูแล้วโอกาสที่เยอรมันจะชนะวันนี้มีสูงเลย1ประตูเนี่ยยืนพื้นไว้ลุ้นประตูที่2ซึ่งดูแล้วน่าจะทำได้ไม่ยากด้วยซ้ำนะสำหรับการอุ่นเครื่องกับยูเครนเพราะฉะนั้นวันนี้อินซีเล็กเยอรมันโอเค
Okay.
เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้จะติดตามมาได้ทุกช่องทางเรานะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube OKJdum Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วย channel นี้วิเคราะห์บอลล้วนๆแล้วก็ไป follow กันได้นะที่ TikTok แล้วก็ Instagram ของเจ๊ดำที่ Jdumofficial นั่นเองนะที่หอยหลอดนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลทุกวันกันแล้วกัน
Okay.
OKJdum ก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ไปเว้ย